ผมชอบที่จะมาเที่ยว บ้าน ถ้ามาเที่ยวบ้านผมจะชอบท้องทุ่งนาของของพวกเรานี่แหละครับ มันมีความรู้สึกดีมากนะครับ มันทำให้เราคิดถึงวัยเด็กนะครับ เราจะเดินนับ ผมจะเดินนับว่า ทางตรงนี้เราเคยมาไหม ต้นไม้นี้เราเคยทำอะไรตอนเด็กๆนะครับ ผมจากบ้านจากสุรินทร์ไปตั้งแต่อายุสิบสี่ ตอนนี้ผมสี่สิบสาม ก็สามสิบกว่าปีนะครับ ยี่สิบเก้า สามสิบ ปี ซึ่งวัยช่วงนั้นผมจะขาดหายไปเลยนะครับ ท้องทุ่งนาตรงนี้มันเป็นท้องทุ่งที่ผมเคย วิ่งเล่นสมัยเด็กๆกับพี่กับน้องนะครับ กับพ่อกับแม่ทำไร่ทำสวนทำไร่ทำนานะครับ แต่วันนี้ผมได้กลับมาเยือนใหม่ ก็มีความรู้สึกดีมากเลย บรรยากาศท้องทุ่งยามบ่ายๆนะครับ ฝน ตั้งเขาจะตกแล้วนะครับ ลมก็แรงแล้วก็ ทุ่งนาเริ่มมีน้ำแล้วนะครับ น้ำเริ่ม เยอะแยะนะครับ ดูดูท้องฟ้านะครับ นี่นะครับ บรรยากาศสวยงาม เป็นทุ่งกว้างทุ่งโล่งนะครับ นะครับ ท้องฟ้า ลมก็แรงนะครับ เนี่ยเห็นเครื่องบินไหมครับ เครื่องบิน สองลำ บินไปละ นี่คือบรรยากาศที่ผม โหยหาที่สุดในชีวิตเลยนะครับ การพลัดถิ่นไปอยู่อย่างจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นถือว่าเป็นจังหวัดแม่ของผมจังหวัดจังหวัดแม่ที่สองของผม แต่ลึกๆแล้วความโหยหาและถวิลหา อยู่ในจังหวัดสุรินทร์หรือท้องทุ่งนาที่ผมเคยอยู่ก็ ทำให้ผม ต้องกลับมานะครับ อย่างน้อยขอปีละครั้งนะครับ แต่ปีนี้เรามาดูท้องทุ่งนาของพ่อเรา ซึ่งพ่อได้ เก็บตกเป็นมรดกตกทอดตั้งแต่สมัยผมเด็กๆละ ผมไม่เคยมาสักทีนะครับ วันนี้ได้โอกาสก็เลยมาเยี่ยมเยียนดูท้องทุ่งนา ซึ่งไม่นานผมอาจจะต้อง มาเข้ามาจัดการนะครับ กระบวนการตรงนี้ เพราะว่า ผมละทิ้งพื้นที่รกร้างให้คนอื่นดูแล นานแล้วนะครับ ลูกๆชายก็นะครับ เล่นกับเพื่อนฝูงนะครับ อยู่นู่นนะฮะ ดูท้องฟ้านะครับ อีกหน่อยนะครับผมเชื่อเดี๋ยวก็ตก เมฆฝนเริ่มลอยต่ำแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศท้องทุ่งนาของ ผมนะครับที่สุรินทร์ซึ่ง ที่สุรินทร์ส่วนมากจะทำนานะครับพื้นที่ตรงนี้ของพ่อนะครับแต่ถ้าของอ่าพ่อแม่ฝั่งแฟนที่เชียงรายก็ทำนาแล้วก็ทำสวนซึ่งผมก็ได้ลงให้ดูหลายๆครั้งแล้วนะครับอันนี้ผมให้ดูบรรยากาศ ลมเย็นๆนะครับ ลูกชายก็มาแล้วนะครับ นู่นเดินเสื้อเทาๆกับเพื่อนๆซึ่งไม่เคยสนิทกันนะครับเพิ่งกลับมาจากเชียงรายก็มาเจอน้องๆที่หมู่บ้านเนี่ยแหละครับก็เลย สนิทกันนะครับ เนี่ยลูกชายตัวตัวเล็กเนี่ยครับจะวิ่งเข้ามานะครับ อีกไม่นานนะครับเดี๋ยวฝนก็จะมาละนะครับ เดี๋ยวต้องรีบบอกให้ลูกๆนะครับ กลับบ้านได้แล้วนะครับ นี่คือความสุขเล็กๆของผมนะครับ ไปลูกฝนตกแล้วครับไปลงเม็ดแล้วฝนลงเม็ดแล้ว สนุกไหมลูกนโมไม่ลงครับไม่ลงไม่ลงครับตรงนั้น หวานข้าวแล้วลูก
ใช้แล้วไม่ใช่หรอ
ฮะ ครับโอ้ยลมแรงมากเลยลูก
เอ๊ะตอนลูกวิ่งมาก็เอ๊ะ
โอ้ ลมแรงมากเลยครับ โอ้ย โอ้ยลมแรงจริงๆนะครับ ลมแรงมากเลยครับ โอ้ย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 ลมแรงมากเลย เป็นความสุขวัยเด็กของ ไม่ลงงูไม่ลงไม่ลง ความสุขสมัยผมเด็กๆก็กลับ ฟื้นขึ้นมาจาก การดูภาพย้อนหลังของลูกที่มาเล่นนะครับ ไม่ลงนะลูกไม่ลงข้างล่างนะ ไม่ลงข้างล่างลูกไม่ลงข้างล่างอันนี้เขาเขาหวานแหแล้วลูก โอ้เขาเขาหวานข้าวแล้ว เอารองเท้ามาด้วย โอ้ลมแรงมากน้ำมันไม่ลงนะครับ ตอนเด็กๆถ้าฝนตกอย่างเงี้ยผมจะชอบเล่นน้ำฝนแล้วจะมีเสียงแม่เรียกว่าลูกๆกลับมาแล้วฝนตกแล้ว กลับได้แล้วฝนตกแล้วไป กลับบ้านแล้วเร็ว เร็วกลับบ้าน ไป นะโมครับลูกๆกลับบ้านเร็ว ฝนมาแล้วครับ เร็วๆ นี่นะครับ ฟ้า ฝนมาแล้วครับเริ่ม ตั้งเขาไม่ใช่ตั้งเขาแล้วมาแล้วครับ รอบตัวเรานี่คือบรรยากาศที่ผม ทวินหาที่สุดในโลกเลยนะครับ ไปจะไปแล้วนะเร็ววิ่งเร็ว ไป ไปเลยหนึ่งสองสามไปพอจะวิ่งไปเร็วเร็ววิ่ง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  เร็ววิ่งโอ้ยโอ้ย วิ่งวิ่งวิ่งแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง มีอุ้มมีอุ้ม เออก็เดินเดินเดินแล้วแล้วฝนตกแล้วเร็ว เร็วเปียกหมดแล้ว พี่กายเร็วเร็วลูก พี่ก้าวเร็วเร็วลูก
ไม่ไหว
เดินแล้วเร็วเร็วฝนตกแล้วเร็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 วไม่ไหวแล้วเร็วเร็ว กระเพื่อมเหมือนทะเลเลยครับ นี่คือบรรยากาศ ก่อนฝนจะตกนะครับ
อะไรขึ้นมา
ครับ ตอนเด็กๆผมถวิลหามากแบบนี้นะครับตอนนี้ผมก็ได้พาลูกมาให้
อยากเล่นนา
รับบรรยากาศ ของการ
ขอเล่นลง
ไม่ดึงลูกไม่ดึงไม่ดึงออกไม่ดึงออกไม่ดึงออกไปแล้ว เขาให้ปลามันวิ่งเข้าลูก นั่นแหละเขาเอาปลาให้วิ่งเข้าไงลูก ไปเข้าบ้านเร็วๆเออไปแล้วทางนี้ทางนี้ลูกทางนี้ โอ้ลมแรงมากเลยลูกไปแล้ววิ่งแล้วมาแล้วมาแล้ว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  มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับไปก่อนแล้วครับไม่ทันแล้วครับ
ไม่รอเลยครับ
ไม่รอแล้วครับฝนตกเปียก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จบหัวแตกครับ
โอ้ยไม่ละไม่ไหวแล้วครับ
ท่านผู้ชมจบหัวแตก
โอ้ยแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ยโอ้ยเจ็บหัวเข่าโอ้ยนโมรองเท้านโมอยู่ไหน ไปเร็ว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 มาแล้วครับ เร็ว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 ไปแล้วเร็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 วจะเป็นหวัดลูกโอ้ยโอ้ยโอ้ยใหญ่ใหญ่ เร็ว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  โอ้ยโอ้ย สนุกมาก